สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ธเนศพลสุขสดผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชุมพร วันนี้นะครับก็ได้นำกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน การเล่นสะบ้ามาเผยแพร่ให้กับนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา นะครับวันนี้ก็ เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์การละเล่นพื้นบ้านของไทยอย่าให้สูญหายไปให้ได้ให้เยาวชน ได้รับรู้วิธีการเล่นและก็จะได้รักษาการละเล่นสะบ้านี้ รุ่นต่อรุ่นต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบแปด วัดสามัคคีชัยนะครับแล้วก็ลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คณะที่มาก็เป็นอาจารย์จาก มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติซึ่ง มันจะมีภารกิจอยู่หนึ่งภารกิจก็คือ การนำการละเล่นพื้นบ้านมาเผยแพร่ให้กับเยาวชน รุ่นใหม่ได้รับรู้นะครับว่าเรายังมีประเพณียังมีการละเล่น กีฬาแบบนี้อยู่นะครับพูดถึงกีฬาสะบ้านะครับเมื่อก่อนเป็นที่นิยม แต่ ลูกๆเองอาจจะยังนึกภาพไม่ออกถ้าจะนึกภาพการเล่นสะบ้าก็คือคล้ายๆกันที่เราเราลูกแก้วมาดีดสมัยนี้นะครับเอาลูกแก้วมาดีดคล้ายๆเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง พวกเราก็จะได้เล่นได้ทดลองจริงนะครับโดยมีวิทยากรนะครับ มาสาธิตแล้วก็ให้พวกเราเนี่ย ได้เล่นกันนะครับซึ่งตรงนี้เป็นภารกิจอีกหนึ่งภารกิจที่ที่อาจารย์บอกว่าเป็นของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ ซึ่งจะมาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้อย่าให้มันสูญหายออกไปจากจาก ประเพณีการละเล่นของเรานะครับได้ สืบสานกันต่อไปว่าเรายังมีการละเล่นสะบ้าอยู่นะครับในจังหวัดของเรานะครับ หลักๆเลยวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งก็คือเพื่อจัดทำข้อมูลจัดกิจกรรมและก็เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ด้านการละเล่นพื้นบ้านและกีฬาไทยนะครับโดยการเล่นสะบ้านะครับที่โรงเรียนเราสองเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนนักศึกษาอาจารย์และประชาชนนะครับมีส่วนร่วมในการทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและอนุรักษ์ศิลปะสืบสานการเล่นพื้นบ้านกีฬาไทยหรือการเล่นสะบ้านะครับวันนี้เราจะใช้เวลา จาก เวลาเก้าโมงประมาณเก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ ก็จะเสร็จโครงการนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีวิทยากรมีอาจารย์ ขออนุญาตแนะนำอาจารย์ก่อนนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวตัวผมไปก่อนผมอาจารย์ธเนศพลสุขสดนะครับเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยการ เจ้าของโครงการนะครับ ผู้ขออนุญาตแนะนำผู้บริหารนะครับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์เจยุทธพรหมยัตครับผู้ช่วย ฝ่ายบริหารครับผู้ช่วยอธิการฝ่ายบริหาร อาจารย์ฤทัยเพชรสุวรรณนะครับหัวหน้าสำนักงานรองอธิการบดีนะครับ แล้วก็ เจ้าของโครงการนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นวรัตน์เจริญสุขครับ แล้วส่วนอื่นเดี๋ยวให้อาจารย์มาแนะนำเรื่องของวิทยากรนะครับว่าเป็นใครอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ผู้บริหารอีกท่านนะครับด้านหลังอาจารย์อมรินทร์หัตถกิจครับหัวหน้าสำนักงานกีฬา ครับผมขออนุญาตโยนไมค์นะครับ
ก็วันนี้นะคะ ทุกคนต้องต้องพร้อมที่จะ มา เรียนรู้นะคะในเรื่องของการละเล่น สะบ้า มีใครรู้จักการละเล่นสะบ้าไหมคะมีไหม ไม่มีแต่วันนี้ ได้ได้รู้แน่นอนนะคะนะก็ เป็น โอกาสดีนะคะที่วันนี้เราได้มามาเจอกันนะคะนะ เด็กวัยรุ่นเนี่ย ก็จะได้มา รู้เกี่ยวกับการละเล่นพื้นบ้านที่ เราคิดว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยนะคะเนาะรู้จักลูกแก้วไหมคะลูกแก้ว เอาไว้ทำอะไรคะ <laughs> นึกว่านึกว่าเอาไว้ทอย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวอาจารย์แต่ละท่านนะคะก็จะมาให้ความรู้กับพวกเรานะคะนะอดใจรอนิดนึงนะคะนะเดี๋ยวเราจะได้มาฝึกการเล่นสะบ้ากันนะมาดูว่าใครแม่นไม่แม่นนะ
เป็นศิลปวัฒนธรรมเป็นการเล่นพื้นบ้านของไทยซึ่งในภาคใต้ของเราเล่นกันมาอย่างยาวนานซึ่ง เป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชุมพรจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์ ให้ศิลปวัฒนธรรมตัวนี้ยังคงอยู่นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของเรานะครับตบมือเลยครับ ตบมือเลยครับตบมือสองครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง ตบผิดหนึ่งครั้งดีมากครับถูกต้องแล้วนี่คือสิ่งที่เราทำถูกต้องแล้วนะครับตบมือนะครับ ตบมือสองครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบผิดสองครั้ง ดีมากครับแสดงว่าเรามีสมาธิพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการอบรม เพื่อที่จะสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคใต้ของเราคือการละเล่นสะบ้าถูกต้องไหมครับ เช้าเช้าลูกๆตื่นหรือยังใครยังไม่ตื่นยกมือ ด้านหลังใครยังไม่ตื่นยกมือใครตื่นแล้วยกมือ มือขวายกมือขวาใครตื่นแล้วยกมือมือขวามือขวา ใครที่มีมือขวายกมือ มือขวายกมือได้รับเกียรติจากวิทยากรที่ทรงคุณค่า นะครับคุณพ่อประมวลแท่นอินนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรครับ อีกสองนาทีเราจะเริ่มนะครับอีกสองนาทีเราจะเริ่มพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม ถ้าพร้อมพร้อมพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมเลยท่านผอไม่พร้อมเลยครับ